อรุณสวัสดิ์ยามเช้า แต่ก็หนาวหนาวหนาว พูดอีเกิงเห็นอีเกิงบ่อีเกิงอีเกิงเห็นบ่คุณนะ สามโมง สามโมงเช้าอีเกิงยังขึ้นอยู่ ไปทิ้งขยะก่อนแล้วเฮาก็สิไปโรงพยาบาล วันนี้เป็นวันนัด ไปจังหวัดกันค่ะวันนี้ไปหาหมอตับนะคะ ตับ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  พบหมอตับจ้า โอ้ยเด็กน้อยออกมาเล่นเล่นข้างนอกครู่พาออกมาเล่น หิมะก็จะตกแล้วบรรยากาศกำลังได้ที่แต่ว่ารอบเขตใกล้ๆบ้านแม่ยายน้อยนะตกไปแล้วนะคะ รถขยะรถขยะรถจดหมาย รถขยะว่าซะ ไปแล้วสมองสมองไม่เหลือ
Välkommen in.
วันนี้มีแต่ขยะเปียก เรียบร้อยเรียบร้อย อาบน้ำสระผม บ่ได้เป่าผมค่ะเพราะว่าพ่อใหญ่ถามเมื่อคืนว่าเธอใส่ปลุกจักโมง เฮาพากันตื่นสองโมงกับท่านดอกเพราะว่าข่อยบ่ได้กินข้าว ตื่นขึ้นมาอาบน้ำสระผมเฮาก็ไปได้ เพราะว่า หมอให้งดอาหารนะคะ น้ำก็ยังบ่ได้กินตื่นมาน้ำก็ยังบ่ได้กินอีหยังก็ยังบ่ได้กิน หมอให้งดอาหารหลังหกทุ่ม เพราะว่าเพื่อ เพื่อเอ็กซเรย์หรือเพื่ออัลตราซาวด์นำนะคะ ก็เลยต้องงดอาหาร รอคุณรถไห้ได้ปะที่นี่ ไปจังหวัดกันค่ะ ใครมือนี่ตื่นลงมาบ่ได้ขูดกระจก แล้วมือตื่นลงมาได้ขูดกระจกแงกๆก่อน โอเคเดี๋ยวรอพ่อใหญ่ลงมาก่อนค่ะ ถึงแล้ว เห็นว่ามันจะเป็นหิมะให้ได้ ฮอดแล้วเดี๋ยวเอา ไปจ่ายค่าบัตรก่อน Vi måste betala โอ้ย เปิด En timma för sex kronor.
Oj, nu måste de ha två timmar.
เอา เนี่ย ว่าแฮนเดน แหมกดจ่ายเงินแต่บ่เอาบัตรเขา แม่น้อยก็เลยเอาบัตรแม่น้อยเข้าไปวันนี้บิลมันออกมาเฮ้ยมันก็แพงแท้แม่น้อยก็เลยไหว้ๆวันนี้พ่อใหญ่หนึ่งยางมาว่า ใช่ของเธอเป็นยังไงไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นแบบนี้ตอนเธอเข้าไปน่ะเธอเช็คอินใช่ไหมเธอเอาบัตรเธอเสียบเข้าไปมันสิเป็นเช็คอินแล้วมันก็สิเป็น kvitto ออกมาแบบนี้เวลาเธอสิกลับเธอก็เอาบัตร ธนาคารเธอน่ะเอาเข้าไปไหมมันก็สิเป็น check out มันจังสิคิดเงินออกมาว่าซั่นอ๋อโอเคเพราะว่าเบิ่งในหัดมันสองร้อยกว่าเฮ้อกูคือย่านแท้ว่าซั่นดอกเขาว่าบ่แม่นบ่แม่นเธอคิดผิด มันต้อง จ่ายอีหลีว่าฮอดปานใดดอกบ่กี่บาทระวังสิ เสร็จแล้วบัดนี้เอาบัตรเขามาเสียบใส่มันก็สิเป็นนั่น check out แต่ tio kronor
Mm.
Första skriva tvåhundraåttio ห่วย เอาเขาเทื่อแรกมันบอกสองร้อยแปดสิบห่วยกูก็ตกใจแล้วเนาะ พ่อใหญ่นั่นเลยบอกว่าบ่แม่นแถมเธอสิกลับเธอเอามา check out ออกมันสิคิดเงินเธอ แต่ว่าเอาเขาก็สิเอาออกได้กูก็วิ่น ที่หลังเอาเงินสดใส่มันง่ายกว่า กลับบ้านได้ อืม โอ้ย แน่นหนาไปด้วยกระดาษจดหมายเดี๋ยวก่อน ใบสั่งยา ของโรงพยาบาลเอามาให้หมออยู่นี่เบิ่งมันคนละหม่องพี่น้อง หมองตรวจ ไป โอเค ค่ะ หมอเห็นหมอหมอเห็นมาหับไม่ไงหน่อย เขาไปในห้องโอ้เธอควบคุมน้ำหนักได้ดีว่าสิ เธอควบคุมน้ำหนักได้ปกติค่าเลือดเธอปกติ Vanligt blod inte fel normal
Ja. Bra.
แล้วหมอก็ถามว่าตอนนี้เธอกินยายังแน่ก็เลยว่า Gå ut den อันเธอกินยายังแน่แม่หน่อยก็เลยเอาใบสั่งยาให้หมอเห็นใบสลิปยาหมอเลยหัวขวน ก็เลยว่าเธอคิดว่าฉันกินหลายบ่อืมเพิ่นว่ามันกับขั้นว่าล่ะว่าซั่นก็เป็นไปได้เพิ่นว่าจังซี่นะ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ถอยรถก่อน คนผู้เดียวใบสั่งยาสามใบหน้าหลังเต็มหมดเนาะ
Så kommer jag solen också.
กูบอกออกทางขวามึงเสือกออกทางซ้ายเอ้า สมองสมอง ทางซ้ายออกขวาเอ้า <laughs> บอกออกขวาออกซ้าย ฮะนี่แหละ มายามไหนก็มีปัญหากระตู้จ่ายเงินนี่แหละ ชั่วโมงละหกบาทพี่น้อง ชั่วโมงละหกโคน สามสิบกว่าบาทบาทเฮา เมื่อกี้จ่ายไปสิบโคน มันชั่วโมงกว่ามันบ่ถึงสองอะนะ มาลอยเทื่อก็ได้บอกลอยเทื่อละทาง Höger bara.
Va?
Höger bara, ingenting annat. Gå samma där bilen framför. แดดส่องตาพอมาเนี่ยเอา
Vad ska jag nu då?
Gå fram bara.
Här.
เออ มาลอยเทื่อก็ลืมลอยเทื่อ เห็นบ่ป้ายข้างหน้าเห็นบ่นั่นข้างหน้าน่ะ
Jag ser inte jag.
เห็นบ่เห็นทางกลางน่ะ ไปตำซะ
Så här var. Jävlar.
Höger lampa den framför ser du galen.
Ja.
อ่ะรอดถือว่ารอด ไปบัดนี้ครับตรงอย่างเดียวไปบ้าน หมอก็ถามว่าเธอมีหยังสงสัยบ่ก็เลยว่าบ่สงสัยหมอก็ถามว่า เบาหวานเป็นจั่งใดก็เลยว่าเบาหวานควบคุมค่าปกติบ่ขึ้นบ่ลง แล้วก็ อืมยาอื่นๆได้ผลบ่เพิ่นก็ถามแม่น้อยก็บอกว่าได้ผลเพราะทุกอย่างอยู่ในอั่นการควบคุมได้ทั้งหมด บัดนี้ เพิ่นก็เลยบอกว่าค่าตับนะปกติค่ะ ค่าตับปกติไม่ขึ้นไม่ลงยังอยู่ค่าเดิมบ่น่าย้าน เชื้อไวรัสอักเสบบี บนบ่ได้แล่นแบบมันบ่ได้กระโดดพรวดพรวดคือหลายๆรอบที่ผ่านมาเนาะ มีสองรอบนี่รอบที่แล้วก็รอบนี้ที่ยังควบคุมและ control ได้ก็คือ ค่าของเชื้อไวรัสตับอักเสบบี คงที่นะคะแล้วก็ตับก็อยู่ในคงที่ ค่าเลือดในตับนี่ก็คือคงที่บัดนี้หมอก็ให้แม่น้อยไปตรวจอ่า เอ็กซเรย์ตับค่ะไปเอ็กซเรย์ตับตรวจหาค่าแล้วก็ขนาดของตับนะคะ แม่น้อยก็ไปตรวจ หมอก็บอกว่าขนาดของตับปกติบ่ได้ใหญ่บ่ได้น้อยเหมือนเดิมแล้วก็ค่าของตับปกติไม่มีอะไรผิดปกติแล้วก็บ่มีจุดบ่มีอีหยังอยู่ในตับถือว่าแม่น้อยควบคุมเชื้อมันได้ ถือว่าควบคุมเชื้อไวรัสตับอักเสบบีได้ หมอก็บอกว่า อันจากแรงงานจากโรงพยาบาลอำเภอแม่น้อยมาอำเภอนี่มาจังหวัดนี่เนาะ เขาก็บอกว่าแม่น้อยควบคุมน้ำหนักได้น้ำหนักแม่น้อยอยู่ในเกณฑ์ปกติ แม่น้อยสามารถ control เบาหวานได้ไขมันได้ปกติบ่ขึ้นบ่ลง ทางนี้ก็จะส่งผลของตับนะคะไปให้โรงพยาบาลอำเภอกลับคืนเพื่อสิบอกว่าการรักษาทางนี้ค่าตับปกติ ตับบ่มีจุด บ่มีบ่มีการเปลี่ยนแปลงบ่มีจุดไหนที่ว่ามีข้อเสียหายนะตับบ่เสียหายแล้วก็ ค่าของตับปกติค่าของตับปกติแล้วก็ไวรัสเชื้อไวรัสก็ควบคุมได้อยู่ในค่าที่ปกติบ่จำเป็นต้องใส่ยา หรือกินยาควบคุม แล้วก็เจอกันอีกหกเดือนว่าซั่นก็ถือว่า เป็นการตรวจที่ ต่อเนื่องค่ะแม่น้อยตรวจตับมานี่ก็หลายปีแล้วนะคะติด หมอเขาติดตามผลตั้งแต่ตอนเชื้อไวรัสมันขึ้นเนาะตอนนั้นแม่น้อยค่าไวรัสตับอักเสบมันขึ้นสูง ก็ได้พบหมอแล้วก็ได้รักษามาตลอดนะคะ การเป็นไวรัสตับอักเสบบีของแม่น้อยแม่น้อยเป็นแต่เป็นสาวค่ะ บ่ได้เพิ่งมาเป็นนะคะเป็นตั้งแต่เป็นสาว แต่ว่ามาอยู่สวีเดนนี่พอมันพอพอมันกำเริบเราได้มารักษามันก็ได้รักษาต่อเนื่องมันก็เป็นผลดีค่ะแม่น้อยบอกว่าการรักษาอยู่ในสวีเดนนี่มันช้าค่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันช้าแต่ช้าอยู่แต่ว่าถ้ามันได้ตรวจเจอเชื้อหรืออีหยังสิเขาสิรักษาให้เฮาต่อเนื่องเขาติดตามผมให้เฮาได้ดีนะคะคือเป็นการดูแลระยะยาวให้เราได้ผลดีมากนะสินะแต่ว่าเวลาเขาไปพบหมอกว่าสิค้นหาสาเหตุอีหยังได้กว่าสิได้ตรวจกว่าสิได้รักษาระยะต่อเนื่องยาวนานนี่ก็ใช้เวลาค่ะยังบ่ว่าได้หยังสิคือกันค่ะทุกโรคนะคะแล้วก็บ่มีดอกว่าคุณมีเงินหลายกว่าคุณสิได้รับการบริการดีกว่าบ่มีค่ะคุณจะอยู่ในฐานะใดระดับใดคุณก็ได้รับบริการเหมือนกันทุกคนนะคะ การรักษาสิทธิเท่าเทียมทุกคนนะคะเอาละค่ะสำหรับค่าตับของแม่น้อยก็ถือว่าเป็นผลดีแม่พ่อใหญ่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะขณะนี้แม่น้อยหิวข้าวมากเพราะว่าหมอบ่ให้กินน้ำบ่ให้กินข้าวบ่ให้กินหยังมาเนาะ ก็คือว่าการการอดอาหารของเฮาก็ได้ผลอยู่ในการตรวจผลทุกอย่างก็ได้ผลดีใจหมดแล้วค่ะเดี๋ยวเฮาก็สิกลับบ้านไปเฮ็ดกับข้าวไปนึ่งข้าวกินนะคะ